โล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 อ่ะ โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม อาร์ตสตูดิโอนะครับกับเกม Minecraft นะฮะซีรีส์ Mine and Slach กันอีกแล้วนะผมคลิปนี้เป็น EP ที่ 10 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเค คลิปนี้จะมาทำอะไรนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก่อนที่จะมาทำเดี๋ยวมาอัปเดตนิดนึงนะพี่อาร์ตไปเล่นนอกรอบมานะ พี่อาร์ตได้ไปนะครับผมฟาร์ม นะเดี๋ยวไปทำฟาร์มตรงนี้ได้ทำตรงนี้ทำฟาร์มข้าวนะ ตัวฟาร์มที่เกมให้มายังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็นะครับผม มาทำ นะมาทำฟาร์มแกะตรงนี้นะ ขนาดคอกก็ เท่าไหร่วะ30 คูณ 30นะครับผมตอนนี้ก็น้องแกะก็เยอะพอสมควรนะ แล้วก็ทำฟาร์มน้องไก่ตรงนี้นะผม ส่วนชาวบ้านยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะผมนี่ลงอาชีพอะไรเนี่ย ลงอาชีพซื้อฐานโอเคเดี๋ยวซื้อฐานให้เขาหน่อยขายฐานให้เขาหน่อย โอเค โอเคนะ โอเคนะลุง ได้ฐานแล้วเข้าบ้านไปนอนนะ โอเค level up นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็ เดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บนะครับผมไล่ปักท็อต นะครับผมหมู่บ้านยังสว่างไม่พอนะ ในฟาร์มไก่กับฟาร์มแกะมาโอเคเดี๋ยวไปนอนก่อนมืดละ ปึ๊บชึบชึบ โอเคแอปอัดใหม่เป็นไงบ้างไม่รู้ AC โอเคยังอ่านอยู่นะผม ไม่ใช่นั่งพูดคนเดียวอีกนะฮะ โอเคเดี๋ยวนอนแป๊บนึง นะฮะ โอเคพี่อาร์ตได้ลง mod เพิ่มเติมไปพอสมควรไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างนะผม เดี๋ยวอันดับแรกนะฮะ เรา craft backpack ก่อนดีกว่านะผม craft มันก็คือ iron ingot 1แล้วก็หนัง 1 2 4 6 7แล้วก็ ขนแกะ1อันเดี๋ยวเรา ไปดูดิมีของหรือเปล่านะผม craft backpack นิดหนึ่ง อะไรเนี่ย โอเคทำอะไรค้างไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มีขนแกะหรือเปล่าเดี๋ยวเราเผา ingot ก่อนดีกว่านะผม เราเผา gold ingot นิดนึงแล้วก็นะ พี่อาร์ตได้เคลียร์ต้นไม้ไปบ้างบางส่วนแล้วนะผม นะเคลียร์ต้นไม้นี้ออกนะผมเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันนะครับ จะ EP นี้หรือเปล่านะเดี๋ยวขอไปทำ กระเป๋าก่อนนะฮะ โอเค อันนี้เป็นเนื้อมันคนละเนื้อนี่หว่า เดี๋ยวใส่เตานี้ก็ได้ เตาเดียวกันนะผม เอา เนื้อพี่อาร์ตยัดหม้ออะไรนี่หว่า โอเคเอาเนื้อเข้ามาแล้วเราเอา Go in กดไปใส่แล้วกัน นะผมโอเคเอาเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวไปดู สำรวจกล่องโอเคหนังมีนะครับผมหนังมี หนังเรามีอยู่เดี๋ยวเก็บของ นี่หนึ่งแอปเปิลไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ได้ใช้ไข่ไก่ก็ยังไม่ได้ใช้ทุกคน นะฮะ โอเคถังน้ำ อันนี้เดี๋ยวอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวเอา โกอินกอดมานะฮะ แล้วก็ครับ ลืมดูอีกตัวหนึ่งทุกคน ขนแกะ ขนแกะมีหรือเปล่าขนแกะ วูสีดำวูสีดำ หรือต้องไปตัดไหมเนี่ย อันนี้ดักแพลงเอาออกจากตรงนี้แล้วกัน ไม่มีนะผมดักวูดักวูพี่อาใส่ อันนี้ไม้ล้วนๆ อันนี้เป็นหินกับดิน วูไม่มีทุกคนเดี๋ยวหนังไว้นี่ด้วย วูไม่มีทุกคนเดี๋ยวเอาเมล็ดผักเก็บ วูไม่มีทุกคนอันนี้เป็นรั้วที่พี่อาร์ตทำค้างไว้นอกรอบ วูไม่มีจริงด้วยทุกคนเดี๋ยวไปเอากรรไกร เอากรรไกรไป ตัดขนแกะแป๊บหนึ่งนะครับผม พอดีโกนกดได้แล้วเรา ขาดบูอีกหนึ่งอัน เพื่อที่จะทำ กระเป๋านะฮะเพื่อที่จะเพิ่มช่องเก็บของนิดนึง เอาบูสีดำก็ได้นะมีตัวสีดำอยู่โอเค โอเคปิดประตูก่อน กรรไกรมา ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวตัดขนแกะ ขนน้องไปหนึ่งเส้นหนึ่งตัว โอเค เฮ้ยได้สีเทาอีก สีเทาใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ทุกคน โอเค5 นาทีแล้วยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวพี่อาร์ต ไปน่าจะใช้ได้นะครับผม โอเคสงสัยต้อง ตัดออกพอสมควรนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดินไป craft backpack นิดนึง โอเคกระโดดข้ามโต๊ะครับปุ๊บ สูตรมัน craft ยังไงนะสูตร มีวูอยู่ตรงกลางวูอยู่ไหนแล้ววู เกลียววูแล้วก็มีหนังล้อมรอบ ปึ๊บโอเคแล้วก็ มี gold ingot 1อันโอเคเราได้ นะฮะ เราได้ backpack มาแล้วแล้วเราใส่ backpack ตรง ช่องนี้ใช่ปะ backpack ใส่ยังไงทุกคน มันทำยังไงกด shift อ่ะ เก็บ เดี๋ยวทดสอบเก็บของที่ไม่ได้ใช้ลงไปปึ๊บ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  โอเคทุกคนเก็บได้เยอะอยู่นะ โอเคแล้วทำยังไงต่อทีนี้ อ้าวถ้าทุบมันแตก คลิกขวา กดชิปคลิกขวา อ้าว รู้ว่ากดวางได้ โอเคเก็บได้ แต่คือน้องใส่ยังไงทุกคนน้องใช้ยังไงเนี่ย เอาใส่แบ็คแพ็คยังไงเปิดได้ปิดได้ ทำยังไงวะกลายเป็นบล็อกเชนเฉยๆละ เดี๋ยว แป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไป หา โอเคทุกคนได้แล้ว นะครับการเปิดกระเป๋าแล้วก็กดชิปคลิกขวา หายอีก เอ๊ะอะไรยังไง อยู่นี่ กดชิป เมื่อกี้ยังเปิดได้อยู่เลยทุกคน งงมากตอนนี้ กดชิปคลิกขวา อ๋อโอเค มือขวาเราต้องว่างนะครับผม แล้วกดชิป โอเค เก็บนะ มันก็จะอยู่ โอเค เรื่องกระเป๋าเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปนะฮะ ทำมัดตัวใหม่ที่เราลงไปนะครับผม โอเค มัดตัวใหม่ที่เราลงไปก็คือ เราต้องไปครับ ไหนนะทุกคน หาก่อน ลืม <laughs> โอเค เราต้องไปครับ ล็อก ไอ้นี่นะผม ล็อก เมลเลต ซึ่งใช้พริก ใช้ plank 2อัน ได้ใช้ wood log 2อัน แล้วก็ stick 2อัน โอเค เดี๋ยวเราไปที่กองไม้ปึ๊บ เอาไม้มา1 stack โอเค เอาไม้นี่มาใช้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค ไปที่โต๊ะครับ ครับโต๊ะครับใหม่มา1โต๊ะ โอเค ครับ ไม้ stick ไม้2อัน โอเค แล้ววางปึ๊บ แล้วก็วาง เฮ้ย ไม่ใช่ วางไม้ plank ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ไม้ plank นี่ทุกคน โอเค เราต้องเอา ไปกด เดี๋ยวกดชิป แล้ววาง แล้วเอาไม้ล็อกนะฮะ ไม้ล็อกมาวางตรงนี้ โอเค เราก็จะได้ของมา ปึ๊บ โอเค Achievement Get แล้ว Basic Trigger นะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดไม้ตรงนี้ออก แล้วลำดับต่อไป โค้ดจับ คลิก right to use เอา Crafting Table วางนี่ คลิกขวา เฮ้ย ไม่ใช่ ถูกเปล่า มันทำยังไงแล้วไม่รู้ มันบอกเราลองเมทอันดับ2 คลิกขวา นี่ โอเค Achievement Get แล้ว มันคราฟอะไรได้มั่ง เอาไม้สติ๊กใส่ ไม่เกิด โอเค wood mallet small mallet wood mallet มันคืออะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวงงอยู่ทุกคน มันใช้ทำอะไรได้บ้างไม่รู้ โอเคไว้ก่อนทุกคนนะ เอามาวางตรงนี้ แล้วก็เอาค้อน มาเลยคลิกขวาปั๊บ โฮโลชาร์ปนี่คืออะไรทุกคนยังไม่รู้ And attach your sharp project digital มันคือทำอะไร มันคือทำอะไร คลิกขวา อ๋อ ทูลเบลใส่สล็อต อ๋อ โอเค เป็นกระเป๋าทุกคน เป็นกระเป๋าเครื่องมือเป็นเบล สตาติก ครับ อะไรได้บ้างครับ ไอเทม เมลสล็อต โอ้ยังไม่รู้เรื่องทุกคนเดี๋ยวไว้ก่อนนะผมนะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วโอ้ย14 นาฬิกายังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน งั้น ได้แค่คราฟของ เดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่ทำบ้านแป๊บหนึ่งนะผม โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวเรามาทำโครงบ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคน นะเดี๋ยววางโครงบ้านตรงนี้เลยนะใช้ไหม ใช้ไม้แพลงใช้ไม้โอ๊กตรงนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวค่อย เคลียร์ไปทีละหน่อยเอาแล้วกันนะผมโอเควางกันเลยดีกว่านะฮะ1 2 3ประตู2โอเคเท่ากับตรงนี้ว่าง1 2 3 4ห่าง4คูณ4แล้วกันทุกคนนะ1 2 3 4 ตรงเปล่า 1 2 3 4วางตรงนี้ปั๊บ โอเค แล้วเราก็มาวางตรงนี้ 1 2 3 4 ตรงเปล่า เฮ้ยไม่ตรงทุกคน โอเค โอเคแล้วเราก็วางไปทุกคน วาง ปึ๊บพี่อาจจะทำ เป็น2ชั้นนะฮะ โอเคปึ๊บ2ชั้นเราจะทำบันไดขึ้นทางนี้ และตรงนี้ก็จะมา2คูณ4คูณ4เหมือนกัน 1 2 3 4 1 2 3 4ปึ๊บ ทุกคนโอเควางเสาประมาณนี้นะผม เดี๋ยวขึ้นมาวางตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ปึ๊บแล้วก็วางมางี้งี้งี้นะผม ตรงนี้วางปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่อาไปทำนอกรอบดีกว่านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวขอไปดู มอดที่ลงใหม่ก่อนทำไม่เป็น